ไปเห็นตู้กาชาปองจิ๋วในตอตอมาค่ะ น้องโพนี่กาชาปองจิ๋วน่ารักไหม แกดูความน่ารักของน้องนะ คือสีน้องอ่ะ ฉันบอกเลยว่าน่ารักมาก สีชมพู ออกม่วงม่วงหรือนี่เรียกว่าสีม่วงก็ไม่รู้เหมือนกัน น้องอ่ะเป็นตู้กาชาปองจิ๋วมีความน่ารักตะมูตะมิ ฉันถาม ฉันตอนฉันซื้อมานะแก ฉันก็ไม่รู้ว่าฉันจะซื้อมาทำไม ซื้อมาแล้วยังไงต่อ ก็คือกะว่า เออ มันน่ารักอะ่ะ ก็เลยซื้อมา แต่ก็มีคนมาแซวฉันว่า ทำไมโตป่านนี้แล้วยังแกะของเล่นอีก ก็ตอนเด็กๆมันไม่มีให้ฉันแกะอ่ะ พ่อกับแม่ไม่ซื้อให้ฉันน่าโตมาฉันก็เลยอยากแกะอ่ะ จบนะ แล้วฉันก็เงินฉันน่ะ พวกแกเป็นอะไรกับฉันเนี่ย นี่จ้า แล้วก็เอาเหรียญหยอดเข้าไปจ้า แล้วก็หมุนกาชาปองจิ๋วออกมา แกดู ออกมาก็จะเป็นกระดาษก๊อกแก๊กเป็นรูปผลไม้ ฉันรู้สึกว่า เออ มันดูไม่ค่อยมีอะไรใช่ไหม ฉันก็เลยไปเอาวิตามินซีน้องสาวฉันมาใส่ แกดู แล้วฉันก็ใส่เข้าไปในเครื่อง ก็เลยเปลี่ยนเป็นโพนี่กาชาปองวิตามินซี ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าฉันทำไปเพื่ออะไร แต่ถ้าใครอยากเล่นก็ลองไปหาซื้อมาดูนะ อืมในตอตอก็มีนะแก แกกดไปเลยอะไรโพนี่เนี่ย หรือกดใต้ตะกร้าฉันก็ได้นะ ฉันเหน็บไว้ให้ แกดูความน่ารักตะมุตะมิ เขาอะมีเหรียญมาให้หมุนกาชาปองอะทั้งหมดหกเหรียญ แต่ถ้าเหรียญหมดทำยังไงหรอ เอาเหรียญบาทใส่เข้าไปได้ไหม ไม่ได้แก มันแกะได้ ตอนแรกฉันก็งงๆเว้ยว่าแกะยังไง อืม แกดูวิธีฉันแกะนะ ดูดูดูอืมเป็นไง ฉันมีเงินอยู่หกเหรียญ ฉันก็เล่นทั้งวันทั้งคืนน่ะ ถ้าใครอยากแกะกาชาปองเบื่อเบื่อก็มาแกะกาชาปองจิ๋วกันดูนะ เห็นไหม เห็นวิตามินซีที่ฉันใส่ลงไปไหมแก ดูความน่ารักของน้องแนวมีแค่นี้ ใครอยากได้ก็ไปซื้อกันนะ